หมูพิมพ์ผกา เคลื่อนไหวไอจีแล้วหลัง นาย ณภัทร เผยแม่อยู่ในความดูแลหมอต้องบอกว่าล่าสุด หมูพิมพ์ผกา เคลื่อนไหวไอจีครั้งแรกหลัง นาย ณภัทร เผยแม่อยู่ในความดูแลของหมอหลังเจอดราม่าบล็อกไอจีลูกชายใบเฟิร์น เรียกได้ว่าทำเอาร้อนระอุโซเชียลเมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่ หมูพิมพ์ผกา โพสต์ครั้งแรกหลังโดนจับตาอันฟอลโล่ลูกชาย นาย ณภัทร ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความสุดเดือดว่า ไปกันใหญ่แล้วใครจะอันฟอลใครแล้วไงไม่มีลูกคนไหนอันฟอลโล่แม่ทั้งนั้นแม่บล็อกเองแค่บล็อกไว้บล็อกเพื่อนลูกทีมงานลูกทุกคนบล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วเพิ่งรู้เหรอเพราะแค่ยังไม่อยากเห็นเห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งงานลูกเขาตอนนี้แม่อยากพักเดี๋ยวจะผิดไอจีตัวเองไปเลยจะได้จบๆนะบ้าบอทั้งนักข่าวทั้งคนเม้นเชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะและในเวลาต่อมานาย ณภัทรก็ได้น้ำตาคลอเปิดใจครั้งแรกเข้าใจแม่ต้องสู้กับความเครียดตอนนี้อยู่ในความดูแลของหมอแล้วเป็นเรื่อง sensitive พูดไปจะทำร้ายแม่โต้มีแฟนแล้วลืมแม่บอกไม่กระทบสัมพันธ์ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกชมฝ่ายหญิงคิดบวก support กันและกันความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นและล่าสุดหมูพิมพ์ผกาเคลื่อนไหวไอจีครั้งแรกหลังนาย ณภัทรเผยแม่อยู่ในความดูแลของหมอหลังเจอดราม่าบล็อกไอจีลูกชายใบเฟิร์นซึ่งงานนี้แม่หมูพิมพ์ผกาก็ได้โพสต์ภาพและระบุข้อความว่า 11 ปีที่แล้วซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกที่โพสต์หลังเจอดราม่าเลยทีเดียวท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่องดารา Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ